ทำอะไรกันลิเกไปหมดเลย
มาครับชาวบ้านครับตอนนี้ พร้อมด้วยหมอทำขวัญครับ อะโจจ้าโจจ้าโจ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 จ้า อืม อะโจจ้าโจจ้าโจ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 จ้า โอ้โหสนุกสนานกันใหญ่เลยครับ โอ้โห กราบขอบคุณครับอ้าวไปรับรางวัลกันก่อนครับกราบขอบคุณพี่ชาย
ไปรับรางวัลครับ หมดเลยหมดเลยพ่อหมอพ่อหมอ
พร้อมด้วยคุณแม่แป้วครับนี่ที่มาจากลพบุรี
ขอบคุณมากครับผม
อ้าวครับนี่
พ่อหมอ โอ้โห